ไปไหน
ไป
ไป
ไป แซกวิ่งแซกวิ่ง
วิ่งวิ่งขึ้นบนเดี๋ยวบอกว่า
พี่ละ พี่ละมานี่แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เราก็
เราก็
อยู่กันที่
นครศรีธรรมราชค่ะ
ศรีธรรมราชนะครับ
ก็จะเป็น vlog ที่พาทัวร์บ้านเกิดพาเที่ยวบ้านเกิดนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็มากันกี่วันรอบนี้มากันห้าวัน
สี่คืนครับ
อ๋อเราจะเริ่มต้นที่วัดไอ้ไข่ค่ะ
วัดเจดีย์ครับ
เพราะว่าเรามาแก้บนด้วยนะคะวันนี้
ใช่ มีหลายวัดเลยนะครับในในทริปนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูจะมีที่ไหนบ้าง
เออ ทริปนี้เราจะพูดภาษาใต้กันทั้งคลิปถ้าใครพูด
ภาษากลาง
จะโดน
โดนทำโทษครับใครพูดกลางเยอะสุด
แล้วเธอพูดได้หรอ
แรงได้ แรงได้ดิ
เออโอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะว่าจะพาพาทัวร์บ้านเกิดค่ะ
ครับ
ต่อมาเป็นจุดประทัดเพราะเราบอกว่าถ้าเราได้ยอดเนี่ยเราจะถวายแบบว่าแสนนะแสนนัด แต่ว่าวันนี้เราเอามาแสนห้านัดเพราะเราชอบบนไปเรื่อยอะแบบเดี๋ยวถ้าลูกได้อีกลูกจะเพิ่มอีกหมื่นลูกได้อีกจะเพิ่มอีกหมื่นก็จำไม่ได้ว่ายอดสุทธิเนี่ยมันเท่าไหร่ก็เอามารวมๆกันเลยค่ะ
ระวังนะคะ ระวังฝุ่นนะคะ
มีละอองฝนนิดนึงอะค่ะ
ดีมาก
เพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ประเทศนี้ ใครก็เรียกว่าเศรษฐี
ไม่ได้มีความล่มเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ เฮ้ย เออเฮ้ย
สวยไหม
เฮ้ยลองขึ้นด้วยไป ไปไป
เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมา
อันนี้
อยู่ไหนนี่อยู่ไหน
อยู่วัดไอ้ไข่
อยู่ไหนอะ ว่าได้ใครเหรอ
เราไปแก้บนเราไปเอาลูกทัดไปแก้บน
เอาลูกทัดไปจุด
ไปแก้บนแซ่แซ่หน้าหนัด
เดี๋ยวจะนับก่อนด้วยว่าครบหรือเปล่าครบไหม
อ๋อมันครบมากเลย
ว่าครบแสนห้าไหม
เนี่ยตรงตรงนี้เขาเอาเอาลูกทัดมาเอาไปจุดเขาได้จุดเป็นรอบๆเนี่ยก็คือของเราเนี่ยเรามาเส้นหน้า
อันนี้กล่องนี้ไปไหว้มากล่องนี้ศักดิ์สิทธิ์สุด
ห้าสามสี่สองหก
ต้องมาแล้วล่ะ
มีทั้งบนทั้งล่างนะคะ
สมบูรณ์พูนสุข
อ่าแจกทุกคนแจกทุกคนแจกทุกคน
อะไรอ่ะ
กิจการรุ่งเรือง
อ้าวของแม่
เหลือกินเหลือใช้ มาแค่เดินนึกก่อนเดี๋ยวเราไปโยนพร้อมกัน ไปอุ้ยน่ากลัวนะ แซกระวังนะ แซกวิ่งแซกวิ่ง พี่ละ พี่ละมานี่แล้ว มามามา เกือบตายเนี่ย ถึงบ้านแล้วนี่ก็เป็นบ้านหลังไม้ที่แม่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ชะอวดเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเช้าพาไปเลยบ้านหลังเก่าที่ว่ามีที่มีย้ายมาเล็กนี่นี่ก็เป็นพื้นที่รอบบ้านที่แม่แกปลูกเม็ดปลูกผักสวนครัวปลูกดีปีปลูกไข่หลอกโกนี่ลูกเครืออันนี้เป็นผักปลอดสารพิษทั้งเพ
สดมากเหมือนเด็ดจากต้นเลยอะ
ลูกก็ ลูกกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบโอ้ยลูกกระเจี๊ยบเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ต้นมันเหรอ
ใช่
ลองลอง
ลอยไม้
ร้อย
ลอยจังหู้
อืม
กินดีปีโชว์ให้ดูหน่อยกินสดอ่ะ
ขอกินกับข้าวได้บ้างไม่กล้า
เผ็ดเผ็ดนะมึง
อ่ะมาดิ
ลอง
ลอง อืมแล้วเนี่ยนี่กินได้กินได้เป้
ใช่เหรอ
Amazing
ตัวฟักยู
ถั่วฟักยาว
เอ้า
<laughs>
ทำไมฝักมันสั้นอ่ะ
เออชอบกินชอบกินอ่ะเป็นถั่วฟักยาว
ถั่วฝักยาวไม่ฉีดยาพักปลอดสารพิษ
อ๋อ
อ่าอย่านึกว่านั้นอย่านึกว่านั้น
อุ้ยอ้ว อุ้ยอ้ว โอ้
โดนตีโดนตี
ดึงตั้งแต่นั้นไม่ได้
เดี๋ยวมา
โดนแม่ตี
จะบ้าจะบ้ากิน กินได้อ่ะกินเร็วกินข้าวกล้อง
กินยังไงอะกินทั้งดอกอะ
กินอย่างนี้ก่อนไม่ใช่แล้วก็เป็นเป็นผักอ่ะ กิน
อืมสุดยอดครับ
<laughs>
อืมน่ากินมาก
นี่ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่เมมาประจำถ้าว่าถ้ารอบบานก็คือมีเวเวมาโลดแหละโกนก็มีแค่ศาลาเนี่ยศาลาเล็กๆมีกระบูชาถวายช่วยก็ทำพื้นทำกุฏิทำศาลาได้ปะเนี่ยคือเรามาเรากระบูชาที่นี่เราถูกขั้นนั้นมีก็มาเจิมที่นี่แม่นะคือออกไปแดงออกรถสปอร์ตได้ก็คือขับมาจากกรุงเทพมานี่แต่ว่าตอนนี้คือตอนนี้มาก็ไม่ได้บอกล่วงล่วงแกก็ไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวก็โลนังโลทักพักก็เดินทางไม่ไม่ค่อยลำบากก็มาได้และไม่ไม่ได้คือห่างจากนนใหญ่มาทักสิบห้าโลข้าวมากัน สะดวกใครที่ดูก็คือว่ามีบูชาหนังกวักก็เนี่ยมีเอามาจากที่นี่เขาให้ไปตั้งแต่สามปีที่แล้วมีก็รู้สึกว่าเออตั้งแต่ได้เป็นมีการชีวิตมีก็ดีขึ้นดีขึ้นก็มีก็ตั้งใจทำงานกันได้กันก็มีก็ถวายทองให้เขาปีละเป็นโลโลปีละเป็นหลายบาทได้แบบเนี้ยแต่ว่านี่ทองแพงก็ติดติดหนังกวักอยู่หลายบาทแล้วกับบนทุกเดือนเออคือเขาเป็นคือมันเป็นสำนักสงฆ์เริ่มมันยังไม่จะวัดที่เนี่ยเขาว่าเขาก็ทำศาลาทำโรงทานเนี่ยหนังกวักที่มีที่มีบูชาที่บ้านก็เหมือนเหมือนกันกับรอบก่อนรอบก่อนวันนี้เพราะว่ามาไม่เจอไม่ได้นัดไว้เดี๋ยวตอนเช้ามาไม่เหล่าเก๋ๆบ้านมาได้เช้ากลางวันเย็น นี่ก็เป็นบ้านเก่าเมย์เป็นบ้านตั้งแต่รุ่นโป๊รุ่นยาอะไรก่อนที่เมย์ยาไปต้องเนียนบ้านเนี่ยเป็นโครงมันเนี่ยคือเป็นเป็นโครงเป็นโครงมันเนี่ยถึงพอก็มาข้าวยุไฟก็ไม่มีน้ำประปาก็ไม่มีตีบอกว่าเออเวลากินน้ำมาคือชื่อโอ่งมาเก็บแต่เราเดินผ่านจะเห็นโอ่งกันเป็นติ๊บติ๊บลูกเลยคือต้องกองน้ำฝนไว้ตั้งมาพอเมย์มาย้วนเขาก็เติมเติมไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือได้เป็นเป็นบ้านเป็นปูนมันแต่ว่าอะไรก้นมันเป็นไม้ไม้โค้งๆมันเนี่ยในร่างเนี่ยคือเป็นโค้งๆบ้านเมย์มันอยู่ไกลไกลว่าเพื่อนคืออยู่บนเขาว่าเพื่อนที่เห็นมันขึ้นมาไงอะไรมันมันเป็นเข้าเนี่ยเราตัดเราตัดเข้าออกเราเอาดินนั้นค่ายเอาดินนั้นค่ายถึงมันก็เลยเกือบเกือบเมื่อกับน้นแหละแต่จริงๆมันมันสู้มันชันอย่างนี้ขึ้นมาที่ข้างล่างก็เป็นเข้าคือค่ายดินตรงเนี้ยเออมันมันก็เลยเละๆว่าทีมันเรียบขึ้นมาได้นิดนึงไอเนี่ยองค์น้ำกินไอเนี่ยองค์น้ำอาบคืออันนี้ก็สร้างใหม่ตัวเดิมเป็นแค่นี้กับตรงนี้นิดเดียวนั่นแหละ
เก็บลูกอะไรมาพี่แซคเล่าดิ
ไม่รู้เหมือนกันว่ากินได้หรือเปล่า
เอา
ลูกอะไรวะ ลูกอะไรไม่รู้
เอาไม่กล้ากินด้วย
ล้างมือแล้ว
อ๋อไม่เอามึงจับ จู่จู่มามึงไปเยี่ยวมา
ล้างแล้ว
อ๋อ <laughs> คือในฝันเมย์มีเดินกลับมาอย่างนี้แล้วตรงนี้มันเป็นป่าที่เมย์บอกไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของเมย์แล้วก็แต่ว่าในฝันมันคือลำธารแล้วเมย์ก็เห็นแบบ งูอ่ะแบบใหญ่มากก็คือใหญ่ใหญ่เท่าที่ไหนนะ
ใหญ่เท่าของแตกปะใหญ่เท่าของแตกปะ
ใหญ่ คือแบบใหญ่มากอ่ะคือไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าพอดีไปเห็นรูปแล้วมันคืองูที่แบบคือตัวสีดำแล้วพอเมย์ไปเห็นรูปคนที่ไปภูลังกามันคืองูตัวเดียวกัน คือมันนอนนิ่งแบบแล้วเมย์ก็ต้องเดินกลับบ้านแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือจบก็คือเราก็คิดว่าแบบวันนั้นเนี่ยเป็นเดินกลับบ้านแบบมุมนี้เลยแล้วก็เห็นงูนอนตรงนี้ นี่ก็เป็นบ่อโยกนี่เป็นบ่อโยกที่แหละก็นั้นบ้านเมย์อยู่ตรงนั้นอย่าห่างกันสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรเอาผ้ามาซักตรงนี้เอาโคมเอาผ้าเอาฉาผ้ามามาซักตรงนี้ก็น้ำได้ก็อาบตรงนี้พอแม่ได้ก็อาบตรงนี้แต่ว่าก้อนที่มันนี่ได้น้ำมันมันต้องโยกก้อนก็ต้องโยก อืม เฮ้ยตื่นเต้นอะ ไม่ได้เห็นไม่ได้ทำแบบนานมากอะ เอาน้ำโคก เอาโคกแก้วหนึ่ง
ก็เจอ เอฟ ซี นะครับก็เลยต้องมาอุดหนุน <laughs> ดูดูอะไรชอบชอบอันไหนสุด ชงเหล้าเดี๋ยวเดี๋ยวชงให้กิน <laughs> เป็น เอฟ ซี ของพี่ต้องพูดว่ายังไงครับนะครับน้องๆเอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้แซกแต่งประโยคคำว่าทำเท้าอะไรๆว่ามีคนมาพิมพ์ว่าทำเท้ามันแปลว่า
น่ารัก
น่ารักเอออ่ะ
ยายนี่ทำเท่าจังนี้
มาเลยได้
ได้ไหม น่ารักจังยายคนนี้น่ารักจังเลย
เออแล้วความจริงคืออะไรวะ
อะไร
ทำเท้าแปลว่าเสือก
ยายนี่ทำเท่าจังนี้เสือก
<laughs> แล้วคือมันมาแกล้ง
ใหญ่
<laughs>
นั่นโอเค
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะตอนนี้เป็นคนดังแล้วมีแต่คนมาขอถ่ายรูป
เออรู้สึกไงรู้สึกไง
เอฟซีเยอะมาก
ตื่นเต้นครับดีใจดีใจดีใจ
ตื่นเต้น เออ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ดีใจ
แต่พูดใต้ไม่ได้
ก็ต้องพูดมันเป็นกติกา
แต่ยอมให้เมย์ลงโทษเลย
อ่ะกราบตีนเมย์ เฮ้ย วันนี้เป็นวันที่สามเดี๋ยวมากินน้ำชาเจ็ดโมงครึ่ง เช้าชุด แม่บอกตลาดวายแล้วเพราะเรามาเช้าเรายังไม่ได้นอนเลยเอาจริงปะ วันนี้ก็มานั่งกินชา
หลังจากเดินตลาดเช้า
พอมามาเดินลาดก็ลาดวายไม่แล้วก็มาอะไรกินเนี่ยมีไข่กระทาเนี่ยไก่ไข่ลวกชาร้อนตินร้อนก็คนที่นี่เขาก็ว่าว่าเจ้าชาเขาก็มานั่งกินชาร้านนี้เปิดมาที่สิบปีแล้วคือวันวันนี้ตั้งตั้งใจมากินชาร้อนกับจาก้อยแต่ว่าจาก้อยมันเม็ดมาตีเจ็ดก็คือว่าลาดวายแล้วที่บอก
ที่ดี ร้อนเด้อ
หนึ่งสองสาม
หอม
เอา
ไม่กล้าเลยกลัวลิ้นพอง
ร้อนร้อน
หลังจากเดินลาเสร็จแล้วเราก็มากินนมจีนกันต่อนี่ก็เป็นนมจีนร้านลับๆเขาตั้งชื่อว่าได้นะสักเดียวนมนมจีนกล่องโจรมีจอบกินนมจีนอยู่แล้วแต่ทีนี่ถ้าเป็นข้อนะเขาจะกินนมจีนว่าเช้าคือถ้าถ้าตีเก้าเนี่ยถือว่าไส้แล้วกินอะไรถ้ายุงเทปก็คือ
ขนมจีนกองโจร มีตลอด
นมจีนนั้นกินได้มาอย่างเย็นมีมีรอดถ้าอยู่ข้อนั้นคือเขากินหัวเช้าตีเก้านี่คือว่าเม็ดแล้วแต่ว่าเนี่ยคือโจ้งเข้าไปคืออย่างอย่างหนังได้ได้กินเลยมันจะมาผอมพักมันเนี่ยพักทานใหญ่ๆพักซอสมางพักลวกบรรยากาศก็คือในป่ายางเลย
อ่ะกินไป
นี่มีตัวติดร่องแล้วไม่จบแกงเพชรยังแต่ปลาคนๆจานมันเล่นๆจานน้ำเหอะ
จานเลนๆแปลว่าอะไร อ่า
อืมน้ำท่วม
จานเลน
เลนอะเลนอะเลนมันจะแบบเยอะไง นี่อันนี้สองพันห้า กี่ปีละ
สองพันห้าปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด
สิบหกปีเหรอ อันนี้ดีอยู่เดี๋ยวเอากลับไปดีกว่า เป็นไรอ่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นห้องนอนมีนอนกันสองคนมีกิ้งนอนบนเตียงมีนอนที่พื้นนี่ก็เป็นก้อนเกาเนี่ยลิ้นชักเกาเกาตรงพี่ไม่มีอะไรมีแค่นี้แต่ก็นอนบนลุ่มเอ๊ะเพิ่งติดมาไม่นานเนี่ย
แต่ก่อนตอนเด็กทะเลาะกับพี่ขิงบ่อยไหม
รบกันทุกวัน
เรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยที่สุดคือเรื่องอะไร
รบ แย่งของกิน ถ้ามันรู้ว่าพี่เมย์ชอบกินอะไรมันจะแย่งหมดถ้าพี่เมย์เอาความลับของมันที่มันดื้อไปบอกพ่อมันจะแบบถ้ามันโดนตัดได้อะมันถ้ามัน <laughs> มันมันมันสุดยอดพี่ขิงอะเกิดใกล้ไล่เลี่ยกันไงก็เลยทะเลาะกันบ่อยนิดนึงไม่ค่อยรักกันตอนเด็กตอนนี้ก็ไม่ <laughs> วันนี้ก็มาบ้านเก่าแล้วล่ะเดี๋ยวป่าแจ็คไปลงตัดยางตีในช่วงยางอะไรแบบมันทำได้ไหมเป็นหนูเกิดตายก็ต้องลง
โอ้ยสบายผมตัดได้ทั้งต้น
ใช่ป่ะ
ตัดขาดเลย
การเดินอาจจะง่ายกว่า นะครับเดี๋ยวพาไปตัดยาง อืมนี่คือท่าตัดนะครับ เหลือแค่เกียงบนหัว เลิกมาไม่ได้ตัดเองกี่ปีแล้วอ่ะ
นั่น
แต่ไม่ถึงห้าปีดิ
อุ้ยห้าปีเลยเหรอห้าปีเลยเหรอ
ไม่ถึงปีนี้ปลอมๆเลย
โอ้ก็นานนะ
ยางส่วนนี้ก็คือประมาณสามสิบปีแล้วเริ่มปลูกตั้งแต่แม่ตั้งทองปีกิ้ง
แม่กับพ่อปลูกเองกับมือเลยใช่ไหมคะ
แม่กับ ค่ะแม่กับพ่อปลูกเอง
พี่จะสาธิตวิธีการกรีดยางให้ดูนะครับน้องๆมันไม่ยากหรอกจริงๆแต่มัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอ้ย
เอาไหลลงหมด
เอาชิบแล้ว
การ
คิดว่าไม่รอดตัดไปหลายต้นแล้วน้ำยางไม่ได้ลงตรงไอ้นั่นนะลงที่อื่นอะแต่ว่าทรงเหมือนได้นะ
ทรงเหมือนได้ทรงเหมือนได้
ทรงเหมือนได้นะทรงเหมือนคนตัดยางจริงอือหือ
หิวเลยค่ะ
ผมซ้อมข้อมือบ่อยครับ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โถ
เออได้แล้ว
ซ้อมมือเปล่าก่อนมือเปล่าอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะนิ่งๆอย่าตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
อืม อืม
ง่ายๆ
แถวนี้นะ
มา ไปไหนก่อน เฮ้ยไม่ง่ายนะ อุ้ย ไม่ง่ายนะ ใช้ได้ไม่ง่ายนะนี่ จุดแรกเป็นไง มาวันนี้ก็เจอหลวงพี่แล้วทุกคนเลยเดี๋ยวก็วันนี้บันพากันก็เอาสังฆทานมาถวายแล้วก็มาทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลวงพี่ก็ให้ของติดไม้ติดมือไปซึ่งเราท่านยาหลวงพี่ว่าปีหน้าเดี๋ยวเราเอารถมาเจิมแล้วเพราะว่าที่นี่ที่บอกไปว่าทุกขั้นเรามาเจิมเม็ดอิ่มบุญแล้วเราก็จะไปกัน
ไปไหน
ไป
ไป
ไป เราจะไปเล่นน้ำกันทุกคนเย้
ไปล่องแก่งครับ
เย้ตอนนี้เราก็อยู่กลางน้ำแล้วนะเราเราเราแล้วทุกคน
ติดครับติด
ติดติด โอ้ยไม่เอากลัว
พายไปเลย
น้ำเย็นสดชื่นมากครับน้องๆ
ลงไปเลย
ช้าอย่างเดียวพี่ โอเค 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 เป็นไงบ้างคะตอนนี้
<laughs> หมดแรงแล้ว
ตอนนี้ก็คือแบบฟ้าจะมืดแล้วยังไม่ถึงปลายทางเลย
คือตอนเมื่อกี้เขาถามว่าจะเอาสตาร์มาช่วยพายเปล่า ไอ้พวกนี้บอกไม่เอาสรุปไม่มีใครพายเป็นสักคนเป็นภาระพี่เขานู่นนู่นเกาะไปสามตัวรวมถึงคนถือกล้องด้วย วันนี้ก็ตื่นเลยว่าเช้านะมาเอาโกโก้กับกาแฟมาแจกคนในลาดกับมาช่วยเขาอุดหนุนไข่ไข่ไข่ข้องอะไรกันอะไรก็เดี๋ยว
ใช่ มาช่วยก็คือเหมาแล้วก็ไปแจกคนในตลาดนี่แหละครับ
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ใช่
เออ เอาเอาเอานี้แล้วกัน เอาเอาเอามัดเอามัดเลย เอาเมามาเลย ค่ะ มา
<laughs>
สี่ห้า
พี่เมย์เหมาหมดเลยเหรอคะอันนี้
ใช่ช่วยลุงเขาซื้อเขาจะได้กลับบ้านเร็วๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องทอน
ได้เนาะ อ่ะนี่แบ่งแบ่งน้องไปกินถุงหนึ่งนี้เรากินไม่หมดเราช่วยซื้อมาอ่ะเอาแบ่งแบ่งแบ่งไปถุงหนึ่ง
กินเป็นเปล่า
โอ้แบ่งไปถุงช่วยช่วยลุงแกซื้อแบบเดียว ไหนไหนก็ด้วย ซื้อมา ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเหมาเหมาหมดเลยค่ะอันนี้ด้วยน้ำตัวไม่ช่วยใจมา เอาใส่อะไรจ้องจ้องตุ้งพ่อ
สิบสิบสองที่แม่สิบสอง
อ่ะพี่แซกแบ่งอันนี้แจกแจกแจกน้อง นี่ค่ะไป
เอาถ่ายรูปกันเลย
เมาเลย นะเอาไปเลย
เอาไว้แต่ยี่สิบมันโบต้องรวยค่ะขอบคุณนะคะ
เอาค่ะค่ะขอบคุณค่ะ แลกกันแลกกันเฮ้ยเอาเอานมเอานี่ไปกัน
ให้เจริญแข็งแรงกับกิจการลำรวยนะคะ
เอาเดี๋ยว เออเมาเมาลุงกันแบบเดียว
โอ้ช่วยกันไปช่วยกันมาขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาเดี๋ยวหยิบกาแฟเขาเดี๋ยวอันนี้ก็แบ่งเขาหน่อย
เป็นปันแท้เป็นปันแท้
เออ อ่านี่ นมกัน แบ่งกันแบ่งกัน มาถ่ายรูป เอาเอาจ้ารีวิวให้ด้วยนะ เอ้ยขอบคุณค่ะ ตอนนี้เมย์กับยุติราชวันเย็นข้างรถไฟนะคือหมาเมาด่านคาเพราะว่าช่วงเนียนที่ชะอวดก็คือคนติดโควิดกันมาคนไม่ค่อยออกจากบ้านคนลูกค้าก็ไม่มีต่างจ่ายได้แบบเนี้ยทุกคนก็คือค่าได้ได้แม่เราก็เลยมาให้กินฟรีอันนี้เป็นร้านเด็กของเราเดี๋ยวอันนี้เป็นร้านน้ำร้านเด็กก็คือใครมากินก็คือได้กินฟรีแม่เดี๋ยวไปเลยว่าร้านที่สองคือร้านไหนได้ โอเคเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมาเมาหมดเลยค่ะกี่บาทเดี๋ยว ทีวีกินเงินเลย หยิบได้ฟรีเลยนะคะอันนี้หยิบได้ฟรีเลยค่ะ
หยิบได้ฟรีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เออรับมอบรับมอบ
เอฟ ซี มารอเพียบเลย เอฟ ซี ก็ประมาณอยู่ตั้งแต่อนุบาลสามป
มันมีระบายสีด้วย
หนึ่งปสองปสาม
วันนี้นะครับก็พาน้องๆมาเลี้ยงน้ำชานะครับที่ร้านร้านอยู่อยู่ตรงสะพานร้อยปีใช่ไหมตรงนี้ ใช่
พี่พี่พี่แซกชอบพูดว่าอะไร
สวัสดีครับน้องๆ
เออ เอาดิเอาดิ
ทำไมถึงชอบดูพี่เมย์คะ
พี่เมย์ใจดี
พี่เมย์ใจดีเหรอ แล้วตัวจริงสวยไหม
สวยค่ะ
ดู TikTok พี่เมย์ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ก็กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคนกลับมาทั้งหมดเจ็ดวันรอบนี้มากันห้าวัน
ห้าวัน
ก็ happy มากเหมือนได้มาเติมพลังแล้วก็ได้มากินของอร่อยเยอะมากกลับกรุงเทพพร้อมกับน้ำหนักขึ้นสามโลครับทุกคน
กินขนมจีนทุกวันเลยไหม
ใช่กินขนมจีนทุกวันเมื่อกี้ก็ไปกินขนมจีนมาคือกลับมาไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรเลยต้องบอกอย่างนี้เพราะว่ากลัวกินไปแล้วมันจะทำให้รู้สึกอิ่ม
อิ่ม
จะทำให้รู้สึกอิ่ม
กินได้น้อย
เออกลัวจะรู้สึกงั้นก็เลยไม่กินอะไรเลยแล้วก็กินแหลกมากวันละหลายมื้อนะคะแม่ก็ทำข้าวอร่อยด้วยก็เหมือนได้มาชาร์จแบตตัวเองก็ไปแล้วนะคะไว้เดี๋ยว ถ้ากลับมาอีกหรือว่า อี พี หน้าจะพาไปไหนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะทุกคน
แม่กลับแล้วนะ
ดูแลตัวเองนั่นแหละ
อย่าถือปูนมาก็แล้วกันนะ
เออ